คาดว่าน่าจะได้อยู่หลายวันอยู่นะคะ เพราะว่าแผลกะถามว่าแผลดีบ่แผลกับน้ำเหลืองดีอยู่แต่มันต้องยังใส่เข็มที่จะแบบว่า ให้มันระบายน้ำเหลืองออกมา เพราะว่ามันอยู่คอเนาะ โพรงโพรงมันใหญ่หมอว่า เพราะว่าเพิ่นควรไปตรวจ โชคดีที่ได้เฮ็ดประกันไว้ จนเกรงใจประกันเนาะเข้าโรงพยาบาลดูหลาย ใช้สิทธิ์ให้มันคุ้มโลดบ่ต้องเกรงใจบริษัทใหญ่อยู่ <laughs> ซั้นตัวแทนว่า ใช้สิทธิ์ให้มันคุ้มเลย ก็ขอบคุณบริษัทประกัน เอ ไอ เอ ขอบคุณโรงพยาบาลมุกดาหารอินเตอร์ ทีมแพทย์ทีมพยาบาลที่ดูแลเป็นอย่างดีนะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นี่เลยโอ้ยผมผมผมเอาลงกันเพิ่นสิเห็นหัวล้าน แฮงบ่ได้แต่งหน้ามานอนโรงพยาบาล ไปกินข้าวนะคะ โรงพยาบาลเขาทำเมนูอร่อยมากนะแต่ละวันน่ะ คือแบบเฮ็ดเมนูดีแฮงแต่ละมื้อ อาหารอร่อยด้วยนะคะ โรงพยาบาลมุกอินเตอร์อาหารอร่อยมาก ไผก็ว่าบ่อยากป่วยบ่อยากกินอาหารโรงพยาบาลดอกติ แต่หมายถึงว่าถ้าเราป่วยเราก็เลือกไม่ได้ เราก็ต้องเลือกโรงพยาบาลที่ดีที่สุดเนาะ โรงพยาบาลนี้ดูแลดีค่ะ ทีมแพทย์ทีมพยาบาล คุณหมอดูแลดีหมดนะคะ ดีตั้งแต่แม่บ้านขึ้นไป แม่บ้านเพิ่นก็ดูทำความสะอาด ต้มจืด อุตส่าห์ตั้งใจว่า จะลดหุ่น ก็เลยความฝันพังทลาย ได้เข้าโรงพยาบาลซ้ำ
กินข้าวมื้อละสามเทื่อ
คาดว่าน่าจะได้อยู่หลายวันอยู่นะคะ เพราะว่าแผลกะถามว่าแผลดีบ่แผลกับน้ำเหลืองดีอยู่แต่มันต้องยังใส่เข็มที่จะแบบว่า ให้มันระบายน้ำเหลืองออกมา เพราะว่ามันอยู่คอเนาะ โพรงโพรงมันใหญ่หมอว่า เพราะว่าเพิ่นควรไปตรวจ แล้วทีนี้ถ้าได้กลับบ้าน ก็ต้องมาล้างแผลทุกวัน แต่ว่ากะอยู่บ้านเราเนาะ มันยามฝนมันหึมมันหยังกะเสี่ยงติดเชื้อหลายกว่า เพราะว่าอยู่คอเส้นประสาทเราหลาย ก็เลยน่าจะได้อยู่โรงบาลอยู่ล่ะพี่น้อง ก็เลยสิบ่ได้ไปเก็บเห็ดดอก
โอ้ย แต่สิไปเก็บเฮ็ดหยังลูกพี่ พักรักษาตัวให้หายก่อน
อวสานป่าเห็ด
เมือบ้านแฮ่งคนขยันเฮ็ดจั่งใดจั่งสินอนซื่อซื่อคืออยู่โรงบาล <laughs> อยู่โรงบาลนี่แหละ รักษาตัวเองให้หายแล้วค่อยกลับบ้าน
แต่ก็ถ้ากลับบ้านก็ต้อง คือแบบถ้ามันดีถ้ามันได้ถอดเข็มออกจากแผลแล้ว คือแบบแผลมันดีขึ้น แต่คุณหมอก็ต้องให้มาล้างตรงนี้นะ
อืม
ต้องมาล้างที่นี่กับคุณหมอ แต่การที่เรามีประกันไว้ก็ดีนะคะ อยากบอกเลยว่าประกัน เอ เอ ดีมาก ตัวแทนดี เราก็เลยแบบได้ใช้ประกันที่ดี เพิ่นดูแลดีแฮง ทักถามโทรถามแล้วก็แบบ ถามว่าพี่น้อง เฮาเนี่ยบ่ได้คิดว่าเฮาอยากใช้ประกันดอกเดะ แต่ว่าคืออยู่ซื่อก็ป่วยจั่งซี้ล่ะ ก็บอกบ่ได้ว่าคนเรามันสิแข็งแรงตลอด อยู่ซื่อมันก็ป่วยแม่นบ่ ก็เลยแบบว่า โชคดีที่ได้เฮ็ดประกันไว้ จนเกรงใจประกันเนาะ เข้าโรงบาลดู๋หลาย จนโทรไปถาม เกรงใจประกันบ่แม่นหยังเดะ เพิ่นก็เลยบอกว่าใช้สิทธิ์ให้มันคุ้มโลดบ่ต้องเกรงใจบริษัทใหญ่อยู่ว่าซั้น ตัวแทนว่า ใช้สิทธิ์ให้มันคุ้มเลย เราบ่ได้รู้ว่าคือเราทำประกันยี่สิบปีนี่ เราบ่ได้รู้ว่าภายในยี่สิบปีนี้เราสิเราสิได้เข้าโรงบาลจักเทื่อ อาจจะเข้าแค่ปีนี้ แล้วก็อีกสิบปีก็แข็งแรงบ่ได้เข้าจั่งซี้ก็ได้นะ แต่ก็ไม่อยากใช้สิทธิ์ประกันนะ อยากอยู่บ้านไม่อยากใช้สิทธิ์ประกัน
แต่มันมีก็ดีที่แบบสำรองดูแล อีกอย่างหนึ่งตัวแทนประกันเพิ่นก็ดีนำ
ดีหยังบ่มีสิทธิ์ประกัน หนึ่ง เราสามารถเลือกโรงบาลที่ดีดี อำนวยความสะดวกทั้งเรา แล้วก็คนเฝ้าได้ ที่ถ้าเรามีประกันเดะ เราสามารถที่จะเลือกโรงบาลเอกชนได้ โรงบาลดีดีได้ พอไปแล้ว สอง ข้อดีก็คือเราได้ตรวจได้แบบว่าตรวจได้ทุกระบบเร็ว เราก็รู้ว่า ข้อยเว้าแรงบ่ได้เจ็บคอ
เออ ค่อยค่อย
เราก็รู้ว่าการที่เราได้ตรวจเร็ว เราก็จะได้รู้โรคเราเร็ว ก็สิได้รักษาเร็วจั่งซี้นะพี่น้อง แล้วก็ นี่ล่ะ เราก็ได้มารักษาแบบดีๆ ทำประกันนะดีค่ะ ทำไว้เลย ทำไว้เลยค่ะ แนะนำ มีหน่อยก็เฮ็ดหน่อย มีหลายก็เฮ็ดหลาย แต่เฮ็ดโลด ของนิลุยอ่ะ ทำ เอ ไอ เอ เกือบทั้งบ้านนะคะ แม่ต้อม มีแต่พ่อใหญ่อึ่งบ่ได้เฮ็ด มากกี้ น้องมาก ต้อมน้อยแม่นเบิด นะคะ ก็ขอบคุณ บริษัทประกัน เอ ไอ เอ ขอบคุณโรงพยาบาลมุกดาหารอินเตอร์ ทีมแพทย์ทีมพยาบาลที่ดูแลเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ให้กำลังใจ หายเร็วๆนะนู่นนี่นั่น ก็เห็นหมดทุกข้อความขอบคุณมากๆนะคะ